สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิศารัตน์ สร้อยพิจิตรเลขที่ สามสิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีห้าทับสาม วันนี้จะมาแกะสลักใบไม้ลายฉลุและดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ เสนอคุณครูศศิการหมายสุข
แกะสลักใบไม้ลายฉลุจากหัวไชเท้าไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะทำการแกะสลักใบไม้ลายฉลุจากหัวไชเท้า โดยเริ่มจากการกรีดโครงร่างใบไม้ โดยการกรีดส่วนโคนใบไม้ให้โค้งมน ปลายใบแหลมเรียวจนได้รูปร่างของใบไม้ตามที่เราต้องการ แล้วลำดับต่อไปนะคะ ให้เราเซาะร่องเส้นกลางใบ โดยให้มีขนาดความกว้างและความยาวของเส้นกลางใบ พอเหมาะกับขนาดของใบไม้ค่ะ ค่ะ หลังจากเราเซาะร่องเส้นกลางใบเสร็จนะคะ เราก็จะทำการเซาะร่องเส้นใยใบ โดยกรีดมีดเอียงจากโคนใบหลุไปหาปลายใบเป็นมุมเอียงเล็กน้อย และให้เส้นใยแต่ละเส้นมีระยะห่างกันพองาม เส้นใยที่ห่างจากโคนใบจะเล็กลงไปเรื่อยๆ เมื่อใกล้ถึงปลายใบนะคะ แล้วเราจะทำเส้นใยจนครบทั้งสองฝั่งของใบไม้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเซาะร่องเส้นใยของใบไม้ครบทั้งสองฝั่งแล้ว เราก็จะทำการกรีดรอยหยักไป โดยรอยหยักจะอยู่ในระหว่างเส้นใยสองเส้นดังภาพนะคะ ค่ะ เราก็ทำการกรีดรอยหยักใบให้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ เมื่อเรากรีดรอยหยักไปครบทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบไม้ลายฉลุที่แกะสลักเสร็จเรียบร้อยดังภาพนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการแกะสลักดอกกุหลาบจากมะเขือเทศค่ะ ค่ะ การแกะสลักดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ ขั้นตอนการแกะสลักดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ เป็นวิธีที่ง่ายๆในการจัดตกแต่งอาหารให้มีสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้น หนึ่ง การเลือกมะเขือเทศสดผิวตึงไม่มีรอยช้ำ นำไปล้างให้สะอาด สอง เฉือนเปลือกมะเขือเทศด้านติดขั้วบางๆ ไม่เฉือนให้ขาด ให้เหลือระยะห่างไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ลำดับต่อไปให้เราเฉือนเปลือกกวนไปเรื่อยๆ ไม่ให้เปลือกมีความบางเกินไปหรือหนาเกินไป ปอกกวนตามขวางของรูปโดยรอบ ไม่ให้เปลือกขาดออกจากกัน วิธีนี้เราต้องใช้สมาธิเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เมื่อเราปอกกวนถึงอีกด้านของมะเขือเทศแล้ว ให้เราตัดออกจะได้เปลือกมะเขือเทศที่เป็นเส้นยาวๆค่ะ ลำดับต่อไปให้เราใช้มือประคองม้วนไปเรื่อยๆ ม้วนให้แน่นจนถึงฐานที่ติดกับขั้ว จับส่วนปลายสุดของมะเขือเทศเป็นฐานรองดอกค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะได้ดอกกุหลาบจากมะเขือเทศที่สวยงาม และสามารถนำไปจัดตกแต่งจานอาหารได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลงานที่เราทำเมื่อสักครู่ เราได้นำมาจัดจานอาหาร ว้าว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  น่ารับประทานกันเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ